มาดูในอิริยาบถบัพพะเลยนะ พุทธพจน์ใน สติปัฏฐานข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่หน้าหกร้อยแปดพระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่งภิกษุเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน เมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืนเมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่งเมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอนหรือเธอตั้งกายไว้ด้วยอาการอย่างใดๆก็รู้ชัดอาการอย่างนั้นๆเอ้าตอนนี้เนี่ยนะเช่นถ้าเราลุกไปเดินเนี่ยเรารู้ไหมว่าเราเดินรู้ไหม รู้เออตอนยืนนี่เรารู้ไหม รู้ตอนที่นั่งอยู่เนี่ยรู้ไหม รู้โอ้เก่งจังเนาะถ้าจะนอนอีกเมื่อยนอนซะหน่อยรู้ไหม รู้ ตั้งกายเอียงบ้างเป็นต้นบ้างรู้ไหม รู้เกือบบรรลุเลยใช่ไหม เอ้าสติปัฏฐานถ้าเจริญตามนี้จริงมันอรหัตผลมาแล้วทำอะไรรู้ไปสมดเลยเนี่ยนะเดินก็รู้ยืนก็รู้นั่งก็รู้นอนก็รู้มันรู้ไปทุกเรื่องไปหมดจะขยับตัวจะเหลียวซ้ายเดี๋ยวไปโดนคนนั้นคนนี้รู้ไปสมดเลยเกือบบรรลุเลยใช่ไหม ไม่ใช่เออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันต่างอะไรจากสติปัฏฐานนะพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้แล้วมันรู้พ้นทุกข์อ่ะใช่ไหมแล้วของเราก็รู้ใช่ไหมบอกเออเนี่ยเดินเราก็รู้นะว่าเราเดินยืนเราก็รู้นะว่าเรายืนนั่งเราก็รู้ว่าเรานั่งนอนก็รู้ว่าเรานอน ตั้งกายไว้แบบไหนเนี่ยรู้หมดเลยนะ พอไหมที่จะบรรลุบอกว่าไม่พอ สิ่งเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าต้องการอธิบายอยู่หรือ เพราะคำว่ารู้ชัดตัวนั้นเนี่ยนะคำว่ารู้ชัดเนี่ยปชานาติก็คือเป็นชื่อของปัญญาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะ ท่านบอกว่าคนที่เจริญสติปัฏฐานต้องมีกรรมสกตาปัญญาเป็นอย่างดีเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดินเนี่ยกรรมสกตารู้ชัดไหมว่าเดินเนี่ยอะไรเป็นกรรมอะไรเป็นผลของกรรม เมื่อยืนรู้รู้ชัดไหมอะไรเป็นกรรมเป็นผลของกรรมเมื่อนั่งรู้ไหมว่าอะไรเป็นกรรมเป็นผลของกรรมเมื่อนอนเนี่ยรู้ไหมว่าอะไรเป็นกรรมและผลของกรรมเพราะรู้ชัดเป็นชื่อของ ปัญญาปัญญาเนี่ยเบื้องต้น น้อยกว่าเพื่อนเลยก็คือกรรมสกตาปัญญาความรู้ในกรรมและความรู้ผลของกรรมยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะถ้ารู้กรรมรู้ผลของกรรมจริงๆก็ต้องเห็นปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น เดินเห็นปฏิจจสมุปบาทไหม นั่งเห็นปฏิจจสมุปบาทไหมนอนเห็นปฏิจจสมุปบาทไหมเป็นต้นเนี่ยนะก็ต้องวิจัยแล้วที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมีอะไรเป็นเหตุมีอะไรเป็นปัจจัยมีอะไรเป็นสมุฏฐานมันเป็นไปอย่างไรอะไรสมบูรณ์อะไรบกพร่องการยืนเดินนั่งนอนจึงมีต่อไปได้ก็ต้องวิจัยอย่างรอบคอบละเอียดอย่างถี่ถ้วนจนไม่เผลอเรอเนี่ยนะจนเรียกว่าคู่ควรแก่การเห็นอริยสัจ หรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่า ยืนเดินนั่งนอนตามสติปัฏฐานเนี่ยจบด้วยการเห็นอริยสัจใช่ไหมบอกว่าใช่ เราเดินเราก็รู้ชัดเห็นว่าเป็นอริยสัจเลยใช่ไหม นั่งก็เห็นอริยสัจยืนก็เห็นอริยสัจนอนก็เห็นอริยสัจถ้าเป็นไปตามนั้นถูกต้อง แต่ถ้าบอกเออเดินก็รู้ว่าเราเดินยืนก็รู้ว่าเรายืนนั่งก็รู้ว่าเรานั่งนอนก็รู้ว่าเรานอนเออทำทุกอย่างรู้หมดเลยเออไม่รู้อริยสัจตรงไหน เพราะฉะนั้นก็ในสติปัฏฐานแสดงว่ามีรายละเอียดที่พิเศษว่าคำว่ารู้ชัดยืนเดินนั่งนอนที่คู่ควรแก่การเห็นอริยสัจนั้นเป็นอย่างไร สรุปในพุทธพจน์ว่า ด้วยเหตุดังพรรณนามาชนี้ก็คือเหตุดังพรรณนาคืออะไรพรรณนาว่าไงพระองค์พรรณนาว่าไงพรรณนาไว้ว่าเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเดินเมื่อยืนก็รู้ชัดว่ายืนเมื่อนั่งก็รู้ชัดว่านั่งเมื่อนอนก็รู้ชัดว่านอนหรือตั้งกายไว้โดยอาการอย่างใดๆก็รู้ชัดดังอาการนั้นๆภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายด้วยความเข้าใจที่ชัดเป็นภายในบ้างเป็นภายนอกบ้างทั้งภายในทั้งภายนอกพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมในกายบ้างพิจารณาเห็นธรรมดาทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่อันหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นว่ากายมีอยู่ก็เพียงเพื่อเจริญความรู้เพียงเพื่อเจริญสติเท่านั้นเนี่ยนะกายเนี่ยมีอยู่ ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถทั้งหลายมีอยู่แต่เพียงเพื่อเจริญสติและปัญญา ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราเนี่ยนะไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อย่างนี้ก็ชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกาย ในอรรถกถาอิริยาบถบัพพะ ข้อความในอรรถกถาเนี่ยนะเป็นคำพูดที่ ที่เรียกว่าแหมสะกิดแรงมากท่านบอกว่า ถึงสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกเมื่อเดินไปมันก็รู้โดยแท้ว่าเรากำลังเดินไม่ต้องว่าออกมาเป็นนักบวชเป็นผู้เจริญสติกรรมฐานทำบุญกุศลอะไรหนักหนาหรอกเขาว่างั้น แม้กระทั่งว่าสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกเวลามันเดินมันก็รู้แท้ว่ามันเดิน นะมันนั่งมันก็รู้ว่ามันนั่งมันนอนมันก็รู้ว่ามันนอนมันวิ่งมันก็รู้นะมันวิ่งมันเก่งมากเลยนะมันรู้ตัวไปหมดเลย แต่การรู้แบบนั้นพระองค์ไม่ได้ประสงค์ในที่นี้ เนี่ยนะรู้แบบที่เรียกว่านะเดินแบบ พวกช้างม้าวัวควายเดินแบบสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันรู้ว่ามันเดินแต่เดินอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเดินแล้วเจริญโพธิปัจจยธรรมนำออกจากทุกข์อะไรหรอก เพราะอะไรเพราะการเดินของสัตว์ทั้งหลายโดยมากทั่วทั่วไปนั้นละสัตตูปลัทธิความยึดถือว่าเป็นสัตว์ไม่ได้ ก็มีแต่สัตว์เนี่ยเดินมีแต่สัตว์ยืนมีแต่สัตว์นั่งมีแต่ชีวะเดินชีวะยืนชีวะนั่งอัตตาเป็นผู้เดินอัตตายืนอัตตานั่งและก็อัตตานี้เป็นตัวนอนเป็นต้นมันจึงละความสำคัญว่าเป็นสัตว์ไม่ได้เนี่ยนะแยกแยะอะไรไม่เป็นเลย ถอนอัตตสัญญาก็ไม่ออกไม่ใช่กรรมฐานและไม่เป็นสติปัฏฐานภาวนามันคำถามที่กล่าวว่าเออเนี่ยเรานั่งเรารู้ไหมว่าเรานั่งเรานอนเรารู้ไหมว่าเรานอนเรายืนเราเดินเป็นต้นเรารู้ตัวตลอดเลยใช่ไหมบอกรู้เชื่อเธอบอกว่านั่นไม่ใช่กรรมฐานนะนั่นไม่ใช่สติปัฏฐานเพราะว่าละสัตตูปลัทธิถอนอัตตสัญญาแปลว่าละสมุทัยไม่ได้ คือรู้แบบเรารู้เนี่ยนะไม่ใช่รู้ด้วยปริญญาในรูปที่เป็นไปกับการยืนเดินนั่งและนอนไม่รอบรู้ในสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปริญญาธรรม และไม่สามารถถอนสัตตูปลัทธิถอนอัตตสัญญาก็คือถอนวิปลาสอะไรไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ละสิ่งที่ควรละแล้วก็ไอ้รู้แบบเรารู้ไม่ใช่เป็นการเจริญในสิ่งที่ควรเจริญเพราะรู้แบบนั้นรู้ด้วยอำนาจของโลภะรู้ด้วยวิปลาสรู้ด้วยโทสะรู้ด้วยโมหะรู้ด้วยบาปและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงไม่ใช่การเจริญในสิ่งที่ควรเจริญเนี่ยนะไม่ใช่การเจริญในสิ่งที่ควรเจริญ สรุปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าการยืนเดินนั่งนอนของเราเราทั้งหลายโดยปกตินั้นนะนะที่บอกว่ารู้แต่ความรู้อันนั้นเป็นความรู้ที่เป็น ตัณหามานะและทิฏฐิเสียส่วนใหญ่เนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยอธิบายไม่ได้ว่าอะไรยืนเดินนั่งนอน เรียกว่า หารายละเอียดไม่ได้ขอข้อมูลรายละเอียดที่เดินได้เพราะอะไรบ้าง นนะรายละเอียดของการยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยมีองค์ประกอบอะไรบ้างไม่มีสักอย่างเลยเป็นต้นหรืออย่างที่สองว่า อ้าวแล้วรู้อย่างนั้นแล้วมันละกิเลสอะไรบ้าง บอกไม่ละอะไรเลยแล้วก็ดูอีกเป็นสมถะเป็นวิปัสสนาไหมยืนเดินนั่งนอนแล้วสมถะวิปัสสนาเพิ่มขึ้นโพธิปัจจยธรรมเจริญขึ้นเดินไปหามรรคผลนิพพานทุกก้าวเดินเนี่ยไปสู่มรรคผลนิพพานทุกครั้งที่ยืนก็ยืนรอการบรรลุมรรคผลนิพพานนั่งรอบรรลุมรรคผลนิพพานนอนรอบรรลุมรรคผลนิพพานมั่นใจขนาดนั้นไหมถ้าเจริญถูกต้องใช่เลย ว่ายืนเดินนั่งนอนรอการบรรลุมรรคผลนิพพานแท้เพราะอะไรเพราะเป็นสติปัฏฐานถ้าสติปัฏฐานนะการยืนเดินนั่งนอนของผู้ใดผู้นั้นเนี่ยยืนเดินนั่งนอนรอ มรรคผลนิพพานแต่ถ้า ไม่ใช่สติปัฏฐานไม่ใช่กรรมฐาน ยืนรออะไรยืนรอชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสยืนเดินนั่งนอนรอวัฏทุกข์ว่างั้นนะ ยากที่จะพ้นทุกข์ใช่ไหม กลับมาทบทวนอีกครั้งว่าผู้ที่เรียกว่ายืนก็รู้ชัดว่ายืนเดินก็รู้ชัดว่าเดินนั่งก็รู้ชัดว่านั่งนอนก็รู้ชัดว่านอน รู้แบบนี้ของภิกษุในพระศาสนานี้ที่เจริญอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเนี่ยละสัตตูปลัทธิ ถอนการยึดถือความสำคัญว่าเป็นสัตว์ออกไปได้ ถอนอัตตสัญญาสำคัญว่าเป็นอัตตาเป็นของของอัตตาออกไปได้ เป็นกรรมฐานคือเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาเป็นการเจริญสติปัฏฐานภาวนาเป็นการเจริญโพชฌงค์เป็นการเจริญคุณธรรมที่คู่ควรแก่การรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจพันถ้ายืนเดินนั่งนอนแบบคนที่รู้ชัดอย่างแท้จริงนั้นน่ะ จบด้วยการบรรลุมรรคผล